บรรยากาศยามค่ำคืน บนถนนมิตรภาพมองเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับ ด้านหน้า โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น มันจะเป็นภาพไดโนเสาร์นะครับ เข้าไปในเมืองขอนแก่น บรรยากาศยามค่ำคืน หลังเลิกงานเราก็กลับบ้าน แสงไฟ ครับนี่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ เมืองขอนแก่น แสงไฟสวยงามมากครับถ้าเรามองมาจากด้านบน หน้ามอดินแดงมองเข้าไปในเมืองนะครับ